วันนี้ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการปลูกผักสาบนะผมหลายคนที่ทักมาซื้อผักสาบผม ผมนับไปเลยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเคยบอบช้ำกับการซื้อผักสาบนะครับเขาไปซื้อเง่าไปซื้อเง่ามาปลูก ซึ่งมันราคาถูกนะครับผมเขาบอกว่าเง่าราคาถูกกว่าซื้อ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท ดีกว่ากิ่งพันธุ์ผมกินละร้อยบาท บางคนก็ไปตัดสินใจซื้อเง่าดีกว่านะครับแล้วบางคนปลูกไปแล้ว ปีหนึ่งก็ไม่ติดผล สองปีก็ไม่ติดผลบอบช้ำใจ แล้วทักมาซื้อผม แล้วก็มาระแวงว่าเฮ้ยใช่กิ่งตัวเมียไหมจะติดผลไหมนี่แหละครับผมหลายคนบอกว่าเห็นราคาถูกนะครับเห็นราคามันถูกกว่าก็เลยไปทักซื้อนะครับผมฉะนั้นใครที่เข้าสู่วงการผักสาบผมจะบอกเสมอว่าหนึ่งต้องศึกษาผักสาบจะมีต้นตัวผู้ต้นตัวเมีย ตัวผู้จะไม่ติดผลนะครับฉะนั้นต้นที่เราเห็นที่ติดผลก็คือต้นตัวเมียนะครับผมคนที่เขาเพาะชำผักสาบขายส่วนใหญ่เขาจะปักชำกิ่งขาย ซึ่งมันจะได้ตามต้นแม่เลยนะครับผมได้ตามต้นแม่เลย แต่ถ้าเราไปซื้อเง่าซื้อหัว มันไม่ใช่สายพันธุ์ทวายนะมันเป็นสายพันธุ์ป่าที่เขาไปขุดมาจากป่านั่นเองนะครับเขาเลยขายได้ราคาถูกเพราะว่าขุดที่หนึ่งมันได้เยอะนะครับขุดเง่าขุดรากมาปลูกเง่านะครับเอามาปลูกแล้ว มันจะเป็นตัวผู้ซะส่วนใหญ่ มันจะไม่ค่อยติดผลหรือแทบไม่ติดเลย ฉะนั้นถ้าใครที่ปลูกเพื่อกินยอด ก็ซื้อเง่าถูกๆไปเลยครับ ซื้อปลูกๆไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากปลูกแล้วอยากให้ติดผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้ซื้อกิ่งชำสายพันธุ์ทวายเนาะ ถ้าไปเอามาจากป่า มันคือสายพันธุ์ป่าปิดผลแค่ปีละหนึ่งครั้ง แล้วก็ราคาถูกกว่า นี่แหละครับผม บางคนเห็นแก่ราคาถูก สุดท้ายก็กลับมาซื้อแล้วก็มาระแวงกับเรา <laughs> ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นหอมบัวเลยเหมือนกัน บางคนเห็นเออราคาถูกกว่านะครับ กิโลละเก้าสิบเก้าบาท ก็ไปซื้อมิจฉาชีพนั่นแหละเก้าสิบเก้าบาท สุดท้ายก็มาทักมาหาเราว่าของเราของจริงไหมระแวงนะครับผม นี่แหละครับผมก็อยากจะมาชี้แจงแนะนำนะครับผม แล้วก็การจัดส่งกิ่งพันธุ์ของเรา เราจะจัดส่งใส่ตะกร้า บางคนนะค่าส่งทำไมแพงจังนะครับผม เราต้องซื้อแต่ตะกร้ามาสองใบนะครับผม เราจะใส่แล้วคว่ำแล้วก็ใช้เคเบิลไทมัดอย่างดี เทปมัดอย่างดีนะครับผม เราไม่ได้จัดส่งในพัสอ่าในกล่องนะครับ กล่องมันจะแพ็คต้นไม่อยู่ เวลาส่งไปมันก็จะกระจายหมดเสียหมด ฉะนั้นเราจัดส่งแบบตะกร้านะครับ ถึงมันจะแพงแต่ต้นปลอดภัยแน่นอนนะครับผมนะก็ใครที่เข้ามาศึกษา ใครที่เข้าสู่วงการผักสาบเราก็ต้องศึกษาทำความเข้าใจนะว่าผักสาบมันมีต้นตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ผลถ้ามันแก่แล้วเราสามารถที่เพาะเม็ดได้ไหมเพาะได้ครับผม แต่ต้นมันก็จะเป็นผู้ซะส่วนใหญ่มันกลายพันธุ์นะครับ ส่วนใหญ่ที่เขานิยมกันก็คือปักชำกิ่งนั่นเองนะครับผมเนาะก็แนะนำให้กับพี่ๆทุกคนที่เข้าสู่วงการผักสาบใหม่ๆก็อยากให้ทุกคนเข้ามารับชมนะครับผมแล้วแต่พี่ๆเลยพี่ๆจะซื้อกิ่งพี่ๆจะซื้อเง่าซื้อหัวมาปลูกก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่พี่ๆเลยนะครับก็ส่วนใหญ่ถ้าพี่ๆอยากให้ติดผลชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แนะนำให้เป็นกิ่งที่เป็นกิ่ง สายพันธุ์ทวายนะครับผมตามสวนที่ไว้ใจได้นะครับสุรินทร์เรามีสวนเยอะแยะนะครับที่เป็นสายพันธุ์ทวายนะครับก็อันนี้ผมก็เป็นส่วนหนึ่งก็อยากมาแนะนำให้กับพี่ๆแค่นั้นแหละครับผมเผื่อบางคนเสียเวลานะครับหลายคนเสียเวลาว่าปลูกแล้วไม่ติดผลนะครับฉะนั้นปลูกผักสาบนะครับต้องชอบแดดทั้งวันแล้วก็ปุ๋ยน้ำห้ามขาดน้ำต้องรดทุกวันถ้าฝนไม่ตกนะครับผมอย่าให้ดินแห้งปุ๋ยที่เน้นคือปุ๋ยสูตรสิบห้าสูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้าเราจะใส่ทุกยี่สิบวันใส่ตลอดชีวิตเลยครับผมนะฮะ คือสลับกิ่งผักสาบที่เราซื้อไปอ่ะกิ่งมันไม่ได้ใหญ่เนาะมันไม่ใช่เราไปตัดมาจากป่ามีแต่ลำเริ่มเทิมนะครับผมถ้าไปตัดมาจากป่ามีแต่ลำเริ่มเทิมเนาะกิ่งที่เราปลูกอ่ะคือมันเป็นกิ่ง ให้ดูเนาะเนี่ยมันเป็นกิ่งประมาณนี้นะครับผม เนี่ยมันเป็นกิ่งประมาณนี้นะครับมันไม่ใช่ไปตัดมาจากป่าที่มันใหญ่เริ่มเทิมนะครับฉะนั้นถ้ากิ่งแก่มันจะชำยากส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิ่งที่กึ่งแก่กึ่งอ่อนนะครับผมซึ่ง มาดูครับผมเนี่ยต้น มันจะเป็นอย่างนี้เนาะซึ่งตอนที่เราปลูกใหม่ๆต้นมันจะเล็กเล็กๆเนี่ยเล็ก เล็กเล็ก เล็กกับนิ้วมือครับผมซึ่งเวลาเราปลูกไปมันจะขยายไปเรื่อยๆครับผมมันก็จะแตกยอดไปเรื่อยๆนะครับเราได้แค่กิ่งเดียวเดี๋ยวมันแตกมาขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับผมต้นเดียวคือเนี่ยมันจะแตกกิ่งก้านสาขาเยอะแยะมากมาย นะครับก็อยากจะแนะนำให้กับพี่ๆทุกคนที่ เข้ามารับชมนะครับผมถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนะช่วงนี้มันร้อนนะครับมันร้อนก็อ่าบางคนก็ไม่ติดผลเนี่ยติดแล้วก็เหลืองเงี้ยครับผมแล้วมันร้อนมันร้อนเกินนะครับแต่ช่วงที่ติดผลเยอะคือจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับผมโอเคก็มา พูดคุยประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ